วันนี้ มาอยู่กับรายการมิวกี้ไปยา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 วันนี้มิวกี้จะตามจะตาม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 
เปิดตัวเลยกับอีสานตำแซ่บนัว by มิวกี้ ไปรยา
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
วันนี้เราจะมาทำส้มตำ ไม่ส้มตำธรรมดา
ทำไมคะ
เพราะว่าเรามีกุ้งดอง
ว้าว
แซลมอนดอง ไก่ดอง
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาดิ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 เอาเองเอาเอง
แป๊บนึงกูจะได้กินดีใช่ไหมวันนี้
พร้อมแล้ว ยังไงยังไง
โอ้ย
ชิ้นอวบอ้วนมากคุณผู้ชมขา
นี่ค่ะนี่ค่ะ วันนี้เนี่ยเรามีให้น้องๆมาชิม ว่าแบบมันจัดจ้านขนาดไหน
ไม่เอางี้แล้วกันขอชิมแบบอันนี้เลยได้ไหมเน่ น้ำดองน้ำดองอ่ะฉันจะบอกว่าฉันได้กินแล้วเพราะเขาส่งมาให้ ฉันจะบอกว่าน้ำดองยายมิวกี้อร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ฉันกินของดอง
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ทำไมคะ
แม่พี่ใช้น้ำปลาแท้เลยนะต้องเป็นน้ำปลาแท้เท่านั้นไม่งั้นนางไม่เอาแล้วก็น้ำตาลต้องเป็นน้ำตาลมะพร้าวจากอัมพวา จริง
มาไกล
แป๊บนึงขอทำจิ้มแซ่บมาก
โอ้
แม่ไงนี่ไงนั่งอยู่เนี่ย
แม่ทำอีกแล้ว
มึงอร่อย
เอาไงอ่ะเอแค
เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
เอาไง
ฉันโทษนะปลานี่ตายยัง
ทำไมทำไมในปากเหรอ
มันสดมาก
แซลมอนเนี่ยนะเป็นแซลมอนเกรดเดียวที่เราทำโอมากาเสะ
เลย
แล้วชิ้นเนี่ยพวกเราหนักปรุงกันมาแล้วว่าชิ้นเท่านี้มันถึงจะ
เข้าเนื้อพอดี
ไม่ต้องใหญ่มากไม่ต้องเล็กมากเกินไป
ใช่อันนี้คือแบบกัดไปจะแบบมีความละมุนทุกอนู
กุ้งดองนั้นก็คัดมาแบบอย่างไซส์ใหญ่เลย
มันจะได้เข้าเนื้อมันเด้ง
ไม่เหนียว
ดูดิดูดิ
แล้วใส่กิ้งอ่ะ
ฉันขอตักน้ำให้เออก่อนมิวกี้กายา คุณมิวกี้คะลองชิมก่อนว่าของคุณแม่มีคุณมิวกี้เป็นยังไง
เป็นไง
จะได้
อร่อยมาก
นัวไหมมันนัวไหม
นัวสุด
เออ
คุณมิวกี้อร่อยไหมคะคุณมิวกี้
ๆผมเมื่อกี้ว่าเลิศนะ ไม่มีกลิ่นเลย
หรอ
เออไม่เหม็นเลย
เออเลิศ
คือทุกคนอวยกันเวอร์มากเลยอ่ะ
ต้องบอกว่าตูนเนี่ยเป็นเซียนเรื่องด้านของดองแม่
เพราะอะไร
ตัวเขาเองเขาก็ดองมา
ไม่น่าล่ะ
เป็นไงบ้างคะ
เป็นไง เป็นไง
พูดหน่อยเหอะ
อร่อยมาก ไม่
เฮียลุ้นใช่ไหม
อร่อยมากไม่เหม็นจริงอย่างที่เหมือนเออบอกน้ำปลาหอมมากเลยอ่ะ
แน่นอน
แล้วสังเกตดีๆคือฉันได้กินคนแรกในประเทศค่ะ
หอมมาก
คือเรื่องของเรื่องอ่ะนะชอบมากินข้าวบ้านแม่มิวกี้เพราะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แล้วคุณแม่เนี่ยเขาก็จะแบบชอบทำของดองมา แล้วเนี่ยก็จะกินตลอดแล้วก็บอกว่าแม่ไม่ทำขายล่ะเพราะว่าอร่อยมากพูดตั้งแต่หลายเดือนแล้วนะแม่เนาะ แล้วพอมาวันนี้ดีใจมากที่แบบว่า
ทำเป็นชิ้นเป็นอัน
ตัดสินใจทำเพราะว่าทุกคนจะได้กินด้วยเพราะอร่อยจริงๆ
ไม่เคยกินของดองแล้วกินแล้วมันรู้สึกสดชื่นอ่ะ แบบแบบร้านอื่นมันกินแบบมันเลี่ยนกินเยอะๆอ่ะ
อันนี้คือข้นทุกอนู
เออใช่นะมัน
ใช่ใช่
ข้น
ไม่ไม่จืดน้ำเปล่า
หันมาทางนี้
คุณมิวกี้ไปยากินหมดแล้ว
เดี๋ยวแม่มีให้หม้อเลย
เอาด้วย
แม่พูดแล้วนะสังเกตไหมว่าร้านนี้จุดเด่นคืออยู่ที่พริกกับกระเทียมอ่ะเขาจะแยก
แยก
อ๋อเหรอเนี่ยต้องถามว่าเพราะอะไร
นี่ค่ะคุณแม่เพราะอะไรเล่าสิ
ถ้าเกิดจะให้แม่ทำเนี่ยอย่าเอาพริกกับกระเทียมใส่ลงไปในกระป๋องนะคะมันจะทำให้รสชาติของที่เราดองเนี่ยมันเสียแล้วก็มันจะมีกลิ่นเหม็น เราไว้นานๆปุ๊บยังไงก็รสชาติของคุณแม่ไม่มีเปลี่ยน
แล้วคือเราอ่ะทดลองกันมาหลายเดือนมากเพราะว่าคุณแม่พี่เขาอยากให้แบบมันเข้มข้นที่สุดไม่อยากให้แบบว่าลูกค้าที่ได้ซีไปใช่ไหมพอไปถึงบ้านแล้วแบบมันจืดๆอ่ะแบบน้ำใสๆจืดๆอย่างเงี้ยก็จะไม่ไม่ไม่ใช่
นี่เราก็ใส่ไปเลยพี่นัทใส่ข้างล่างอุ้ยกุ้งเขามันแบบ
เราจะซื้อไปเราก็ใส่กับส้มตำใส่กับยำอะไรก็ว่าไป
สับ
อุ้ย
มึงโหดอ่ะเป็นไง
ต้องลองตามเลย
อันนี้ค่ะลองมั่ง
แม่ขออนุญาตเด็ดผักนะ
พี่นัทหนุกหนับมาก
แม่ใส่เนื้อหนูชอบมากเลยอ่ะ
หอมเลยอ่ะ
คือแม่ก็ตำส้มตำอร่อยมากเลยข้อแรกเลยนะ
เป็นไงบ้างไอ้แคร์เป็นไง
หืม
จริงๆถ้ากินเขาไม่ได้นี่ก็จะอร่อยมากนะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยว่ะ
สุกเข้าไป สุกเข้าไป
โต๊ะ
เอาอะไร นี่ฉันจะบอกว่าอะไรรู้ไหมลูกค้าที่เคยกินโอมากาเนสคุณไม่เคยผิดหวังในคุณภาพอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลที่จะสั่ง Hokkaidong
เออทำไมถึงชื่อ Hokkaidong แม่
จริงๆมันก็คือของเราก็มาจากญี่ปุ่นอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อเหรอ
แล้วก็คืออะอย่างแซลมอนเอออะไรเออแล้วก็เอามาแสลงไงเป็น Hokkaidong
เกรดพรีเมียม
ใช่ก็คือเป็นลูกรองมามาจากโอมากาเนสแต่คุณภาพคือโอมากาเนสเลยนะ
เราเวอร์เท่าไหร่กระปุกละพัน
สามร้อยเก้าสิบตอนนี้ฉันไม่ขายสามร้อยเก้าสิบวินะช่วงเปิดตัวฉันให้สองร้อยเก้าสิบเก้า
หมายความว่าถ้าไม่รีบสั่งอาจจะต้องได้จ่ายราคานั้น
ถูกต้อง
แต่ถ้าสั่งตอนนี้เลยจะได้ราคา
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทน่าเชื่อไหมคือแพ็คไม่ไหวต้องรับเด็กใหม่มาเพิ่ม สามคนในวันแรกที่แพ็ค
ดีมากแม่เฮงๆปัง
ๆเพราะว่ามันอร่อยจริงๆ ทุกคนแบบกินไปแล้วก็เขาก็รีวิวแล้วก็เขาก็ happy แม่เนี่ยดีใจ แล้วคุณแม่ไม่ยอมปล่อยเลยนะ ต้องดูคุณภาพทุกถ้วยทุกไอ้นี่ออกมาเลยนะว่าแบบ
เขาอยากให้แม่ขายส้มตำด้วยเออ หรอ เลิศ
มาเล่นน้องของในบ้าน
ตามลูก
นางเชิญคก
เขาบอกเขาขอตำของเด็กๆค่ะ
เพราะว่าที่กระซิบ
เพราะว่ากันเนสเฟิร์สไท
เอาแค่
มาก่อนนะลูกนิ้วแมวนะ
ที่พอเราอายุเท่านี้เราเพิ่งรู้ว่าแม่เรามีเพื่อนแปลกจังเลย เอาหลานมันตอบได้
ตอนนี้ว่าเพื่อนแม่มิวกี้แปลกไหมลูก
ตอบไปใส่ตาเมื่อกี้เอาแล้วค่ะ
แปลกครับแม่ทำไมเพื่อนแม่เหมือนผมจัง
เพื่อนแม่เหมือนผมเหรอ
กินได้หรอ
จะเห็นแม่มิวกี้ตำสักครกหนึ่ง
อ่านี่นะสามเมตรพอไหม ไม่พอ
เอาตาม feel ตัวเองเลยแม่
อ่ะ
เอาน้ำ
น้ำไม่ได้กินหรอกน้ำปลาเต็มหน้าอีตูแล้ว
ที่เราอยากทำเป็นลากา
ตำน้ำตาล
เขาจะบัดมือทำไมวะเขาไม่เห็นเขาตำเลยทำอย่างเงี้ย
ทำทรงไงจะทำทรงอย่างเงี้ยเคล็ดลับมิวกี้ทำอาหารนี่ต้องยังไงฮะ
ใช้แม่อีดอกตอบไปเลย
เคล็ดลับ
เวลาบอกว่าคุณมิกกี้คะมีอะไรมัดใจผัวคะอ่านจากแม่ค่ะ
แล้วมีอะไรแก้ตัวไหม
ไม่มี
เอาละเอาละ
มันต้องอร่อยมันต้องอร่อยใช่ไหมมันอร่อย
เออเราเอาแอปซีดแอดไลน์เออ
อ่ะถ้าไม่อร่อยให้ถีบ
โห
เป็นแล้วนะคะ แกงส้มตำค่ะ ถือว่าน่าอีทอยู่นะแม่
น่าอีทมาก
น่าอีทเลย
สดๆอ่ะพี่มิก
เอ้เขาตำพริกยังไงนะเป็นเหลือเป็นชิ้นเลย
ครกแรกในชีวิตนะมิก
นี่
เฮ้ยของแรกเลยเหรอ
ก็ดูแล้วกันนะว่าจะเป็นบุญของดิฉันหรือว่าจะเป็นกรรม
เออ กินถั่วเลยอ่ะ
เป็นไง
อร่อยมันยำ
กันนี้
ไม่เหมือนส้มตำจริงๆเหมือนยำ
ไหนหล่อนลองสิ
อร่อย
อ่า
เหมือนย
เหมือนน้ำยำเหรอ
ำเออ
เหมือนมาก
อ่ะคนละคำพี่นัท
มึงเอาปลาทอดมานะแล้วเอานิลาดนะอร่อยเลย
อร่อยมาก เหมือนพวกก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
ฮะ
มีสร้างความแตกต่างไหม
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
อร่อย
อันนี้ฝากบอกลูกค้านะครับ ถ้าถ้าถ้าส่งช้าไปนิดนึงนะครับ ขอตอนมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ
โอเค
ของเด็ดมาแล้ว
มาแล้ววันนี้นะคะ คนที่กดไลค์กดแชร์นะคะ แม่มีสุ่มแจกให้เลยยี่สิบรางวัลอ่ะเพื่อนๆนะคะ เพียงกดไลค์กดแชร์นะคะ เปิดไปสาธารณะแล้วพิมพ์มาว่าทำไมถึงอยากกิน Hokkaidong นะคะแม่สุ่มแจกให้เลยยี่สิบรางวัลจะเอาไปเลย
ไม่
ไม่จะบอกว่า
แน่นหนา
น้ำข้นตั้งแต่อยู่ในนี้แล้วนะ
ใช่น้ำ
อร่อยเลยอ่ะเนี่ยดูดิคุณผู้ชมแบบ รสอ่ะ
อ่ะเราแกะโชว์เลยแกะให้ดูเลยดีกว่า
โซะแกะโซะโซะ
โหเนื้อแซลมอนคืออัดเต็มกระป๋องมากๆโซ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 โอ้ย
โอ้ย
และอยู่นะ
จุดเด่นร้านนี้เห็นไหมว่าจะไม่มีกระเทียมกับพริกอยู่ในนี้ แต่เขาจะแยกไปให้นี่แล้วเขาก็จะแยกกระเทียมกับพริกมาแบบนี้นะคะเราโรยเองเพื่อว่ากลิ่นเนี่ยมันจะได้หอมแบบสดใหม่
พริกกระเทียมนี้สดๆเลยเนาะ
สดสดค่ะ
วันต่อวัน
วันต่อวัน
รสอ่ะ
นี่คุณผู้ชมขาเนี่ยมันต้องหั่นแล้วเทสดแบบนี้เลย
เขาบอกว่าอยากดูการกุ้งสดๆ เอ๊ะคัดมาแบบเอ๊ะชบาโชว์หรือเปล่าไม่เดี๋ยวให้ดูว่า
ม
กระป๋องเนี่ยเท่ากัน
ตื่นเต้นอ่ะ
โชะ
เฮ้ย
มา
เลยลาดเลยไหมอุ้ยหกไหม
โซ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 เหลือตัวนึงในก้นกระป๋อง
เอาไง
อุ้ยกุ้งให้เยอะนะแม่เห็นไหมล่ะ
อ่ะ
อ่ะอีนี่นึกว่าจะลาด
เอออีเลว
อร่อยมาก
เป็นไงน้องสาวอ่ะถ้าน้องๆบอกว่าอร่อยพี่ก็ดีใจ confirm แล้วนะ
เออจะบอกว่าอะไรวะตรงเนี้ยเขาเชื่อว่าอร่อยหมดคุณผู้ชมอ่ะเชื่อหรือยังถ้าอยากลองก็แค่สั่งซื้อเลย
อ่ะสั่งเลยนะคะตรงนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไปทานอาหารอีทกับน้องๆก่อน
จบแล้วเหรอเนี่ย
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วคือเราก็อดกินเลยปะเนี่ย
ก็คือเก็บเลยมันต้องเก็บอยู่แล้วทุกคน
ถ่ายต่อถ่ายต่อค่ะไม่คัด
อ่ะไม่จบไม่จบวันนี้ไม่จบ
ไม่จบ
โอเคไปแล้วนะฝากฝากหัวด้วย
ฝากบ้านไปด้วยไหม
ฝากบ้านด้วยไปนะไปนะ
เฮ้ย
เก็บของไปค่ะไปพี่เอเก็บของนะเก็บของ
เออ
กูอยู่นี่
กินบะหมี่อย่างเงี้ยอีตูนเอาโทรศัพท์มาส่องไฟมาคนละอัน
ไปเลยดอก
รอรอรปภมาก่อนค่อยไป
นี่
แล้ว
ไปเลยไปค่ะ
ให้ถ่ายรูป
เอาเหรอ
เราแท็กร้านให้หน่อย
เป็น mock up เป็น mock up mock up
เนื้อเนื้อให้ดูให้ดู
อ๋อ
ลองยกบ้านมาให้เลยจะดึงไม่ให้ปล่อยเลย
ไปนะไปนะ
จ้า